เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับรถซิ่งจังเลยน้อง โอ้โห ผีมาแล้วค่ะทุกคน KJ ไม่ได้จอดรถเลยอ่ะ บ้าบอ อย่า เร็วๆ เฮ้ย เร็วๆดิ อ้าย นี่ ไอ้บ้าเอ้ย ยังไม่จอดรถเลย รอแป๊บหนึ่งดิวะ <laughs> ครั้งแรกค่ะทุกคนมาดูว่าเราจะได้ปืนไหม มาคนเดียว ครั้งแรก ครั้งแรกในการเล่นSCUMของ KJ มาดูครับ มาดูครับ โอ้โห ทำไมผีเยอะจังวะ เอาสกรูไดเวอร์ไปอย่างเยอะเลย ขอแค่ตู้2ตู้ก็พอละ นะจ๊ะ มาพร้อม นี่ 1ตัว 2ตัว เฮ้ย เงียบยังวะ น่ากลัวชะมัดเลย ครั้งแรก ครั้งแรก ขอเคลียร์ก่อน ชั้นนี้มีไหม เงียบแล้วนะ ฮ่า My God ครั้งแรกค่ะทุกคน จัดไป โอ้ไม่ได้แงเลย ว้าว แบ ผมไม่เซียนครับผม โอ้โห ผมจะได้สักตู้ไหมเนี่ย ใจเย็น KJ แกใจเย็นมากกว่านี้ 3 ครั้ง เดี๋ยวนะ ไม่ work ละ ป่านนี้คุณไม่เลิกเขาเสร็จไปหมดละ อีอ้ายไอ้บ้าเอ้ย เพิ่งได้ตู้หนึ่งโอ้ M9 อ่ะ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งสู้ อู้ ซีดเลย ซีดเลย โอเค โอ้โห โอเค ได้อยู่นะ เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเท่านั้น อุ๊ย ได้กระเป๋าด้วยอะ อยากได้แท้วะ มีกระเป๋า อุ้ย Hiking Backpack อีกแม่เจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อยากได้อะครับ อยากได้ผมต้องได้ มันต้องอย่างนี้สิ โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตัวสั่นมากเลย <laughs> ครั้งแรกค่ะ ในการที่มาสถานีตำรวจคนเดียว ผมซีดเลยอะ แล้วผมจะเอาชั้นนี้ก่อน แล้วผมถึงจะลงไปชั้นล่าง ผมก็จะลงทางบันไดเหมือนเดิมค่ะทุกคน ค่ะ ก็จะลงทางบันไดเหมือนเดิม เฮ้ย มันตื่นแล้วว่ะ อ้าย ผีบ้า ไอ้ผีบ้า ตกใจหมด ฮ่า ฮ่า ตอนแรกนึกว่าอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาเร็วจัง ไหน อ๋อ อันนี้ไว้ไม่ได้มันใหญ่เกินไปเนาะ โอเค งั้นเอา พวกนี้ไปก่อน กางเกงนี้ เก็บ อ่ะ เก็บก็เก็บ เก็บก็เก็บจ้า เก็บไป โอเค ชั้นล่าง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาคนเดียว ไม่ขอเสี่ยงดีกว่า ลงทางบันไดครับผม เหมือนเดิมครับ โอ้โอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เป็นไรเนี่ย บั๊ก มองครับ มองครับ มีผีหรือเปล่า ใกล้ถึงยัง ใกล้ถึงแล้วกระโดดครับ วิ่งครับ ไป เฮ้ย ขึ้นช้าจัง โอเค ว้าว สุดจัด ไป เรา สถานีต่อไป ด้านล่าง สบู่ ห้องสบู่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ป่ะวะ ยะ ขอปิดก่อน ปั๊บ เช็ค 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 มา ด้านหน้านี้ก่อนแล้วกัน หูก็ฟังไปค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอด อีกตู้หนึ่งค่ะ อีกตู้หนึ่งค่ะ คุณ KJ อย่า พร้อม ไป โอ้โห ฮ่า อู้ ว้าว my god my god my god ค่ะ ดีใจสุดๆ โอเค หมด เดี๋ยวเราเอารอบนอกก่อนจ้ะ รอบนอก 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 เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า โอ้โห โคตรภูมิใจตัวเองเลย EP นี้ ตื่นเต้นว่ะ เหงื่อที่มือไหลเลยอะ ครั้งแรก ของข้า ทำไมมันช่างตื่นเต้นขนาดนี้ นี่คืออะไรอะ มันขึ้นให้เซิร์ชได้นะ บุรีว่า มา ในห้องนี้ เฮ้ย เจแมกกาซีน มีด เอาดิวะ เราน่าจะเอากระเป๋าตัวนั้นมาด้วยวะ ไม่เป็นไร เราวิ่งหลายรอบได้ นี่มีกี่ตู้เนี่ย มี4ตู้ โอเค เอาวะ มา เริ่ม เฮ้ย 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 เหมือนจะได้แล้วนะ เฮ้ย อายะ โอเค ดีใจจังวะ โอเค พร้อม ไป หมุนดิ หมุน อีกนิด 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 ไอ้ยะ ไฮ อุ้ย ได้อะไรมา MP5 SD ด้วย โอเค ฉันมีปืนสำรองแล้วจ้ะ พร้อม ไป เฮ้ย อุ้ย ได้เร็วจนตกใจค่ะ จัดไป โอ้ย ใส่หมวก ใส่หมวกไว้ ไอ้ยะ โอ้โห หมวกตำรวจเลยนะคะ อ่ะ สุดท้าย KJ พร้อม ลุย อีกนิดเดียว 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 ยะ เฮ้ย โอ้ พระเจ้า ได้อะไรมาเนี่ย อุ้ย เดี๋ยว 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 เราต้องจัดสรรกระเป๋านิดนึง เรียบร้อย พอ อุ้ย ทำไมเงียบจังวะ เดี๋ยวไม่เอาสิ เออ เอานี่ก็ได้ ไม่มีระเบิดนี่นะ ฟันยับมาดิวะ อุ้ย อยากได้อันนี้จัง เอาไปขายดิ เทียนไม่เอา เดี๋ยวสิ ไม่เอา อยากได้อันนี้ วางไว้กับพื้น วางไว้กับพื้น เดี๋ยววิ่งมานะจ๊ะ ว้าย อุ้ย อันนี้ก็อยากได้ นี่แพง อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ <laughs> หยิบได้เลยอ่ะ เอาก็เอาวะ เสียงไปไหมน้อง ไม่เป็นไร เราจะเอา คาแจ็คก็อยากได้ไปขาย น็อต โอเค น็อต ลากลงมา วิ่งครับ โอ้โห วิ่งช้าด้วย บ้าเอ้ย โดนผีแดกก่อนมะเนี่ย ช้าขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้น โอเค โอเค ได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ ปีน เร็วๆ เฮ้ย ช้าจังวะ หลบผี โอเค หลบได้ จัดไป ทยอยของ อย่างไวไฟเร็วๆ รีบทำ ยะ ยะ โอ้โห มีอะไรไหม หมดแล้วเนาะ อุ้ยหมวกหมวกหมวก โอ้โห ทรงผมเสียทรงหมดค่ะ ไม่ใช้ปืนดีกว่า ใช้มีด เอาของแป๊บ วิ่ง เราจะไปเอาของมาขาย อันนี้นี่คงได้หิ้วเอา หิ้วก็หิ้ววะ นี่ เอา เก็บ วิ่ง 4 คูณ 100เลยเร็วๆ เฮ้ยผีมันมองไม่เห็นเราว่ะ ใช่ปะเออ มีการจอดดูอีก ป๊าบ ไม่เจอ ฮ่า เก่งอ่ะ ตบมือให้ตัวเอง ปั๊บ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  มีการตบมือให้ตัวเอง เดี๋ยวขอดูลงรถนี้สิ อีกลงรถหนึ่ง อ้าย เจอประตูอีกบานน่ะ สวยดิ เอาไปขายอะครับพี่น้องครับ เจอสกรูไดเวอร์ด้วย วี ดีแท้ มา เอาดี นี่ จบ กลับบ้านกัน วี จบครับ กลับบ้านได้จ้า ครั้งแรก เฮ้ย เราก็ทำได้นี่หว่า ยะ สุดจัด ตื่นเต้นดีว่ะ เหงื่อไหลเลย ขนาดอยู่ในห้องแอร์นั่นเนี่ย ดีใจอ่ะ ภาคภูมิใจกับตัวเองเหลือเกินทุกคน EP นี้ ในที่สุดฉันก็ทำได้ ไม่มีอะไรถ้าใจเรากล้าพอใช่ปะ เฮ้ย เก่งว่ะ ชื่นชมตัวเองจัง ดีใจ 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 ปัง โอเคค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้ในการที่ KJ ใจกล้าและก็กล้าเผชิญกับการที่ไปสถานีตำรวจครั้งแรกนะคะทุกคน ในการไปสะเดาะตู้ทุกตู้เลยในสถานีตำรวจ เป็นคลิปที่ KJ ภาคภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะกล้า <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับชม KJ มาโดยตลอดนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย